Hello everyone, my name is Miss Rungada Thongkham. Today, I'm delighted to present the Lai Rua Fai Festival. ต้องพูดอะไรต่อ
ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหลพิง
ฮะ
แกถึงยังอ่ะ แกเดินมาเรื่อยๆเลยนะ ริมโขงจะเห็นผู้หญิงอ่ะสวยๆยืนอยู่ นั่นแหละเราเอง
โหวันนี้คงไม่ได้เจออะ
พิง
<laughs> พูดเล่นหันหลังมาสิเราจะถึงแล้ว
คิดถึงจังเลย เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
สบายดีมาก แล้วจ๋าเป็นไงบ้าง
ก็เป็นคนสวยยังไงล่ะจ๊ะ <laughs>
เออ แล้วที่จ๋าจะให้เราช่วยอัดคลิปส่งอาจารย์เรื่องไหลเรือไฟอ่ะ แล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้อะ
อ้าว เขาไม่ได้จัดงานตรงนี้หรอกเหรอ
มานี่เลย เดี๋ยวเราพาไปดูของจริง ดูตั้งแต่เขายังไม่ติดไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆก็จะเห็นของจริงแล้วอ่ะ แกช่วยเล่าประวัติความเป็นมาหน่อยได้ปะ
โอเค คือแบบประเพณีไหลเรือไฟของชาวนครพนมอะเป็นงานบุญที่แบบสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณเลย ซึ่งมันเกิดจากความเชื่อหลากหลายที่แบบมาผสมกัน มีทั้งการบูชารอยพระพุทธบาท การสักการะท้าวพกาพรหม การบวงสรวงพระธาตุจุฬามณี การขอฝน การเผาความทุกข์ แล้วก็ยังมีการขอขมาต่อพระแม่คงคา แต่ก่อนชาวบ้านจะใช้แพไม้ไผ่หรือว่าท่อนกล้วยเนี่ยตกแต่งเป็นรูปต่างๆ จากนั้นเขาจะจุดไฟให้สว่างแล้วก็ปล่อยไปตามแม่น้ำโขงเพื่อเป็นการบูชาแล้วก็ส่งความทุกข์โศกออกไปตามสายน้ำ ส่วนเรื่องความสวยงามเนี่ยต้องยกเครดิตให้ศิลปินเรือไฟเลย หรือช่างฝีมือที่สืบทอดทักษะการออกแบบและการตกแต่งจากรุ่นสู่รุ่น ทั้งในเรื่องโครงสร้าง การจัดไฟและการวางลวดลาย เรือทุกลำเนี่ยทำด้วยความประณีตและความคิดสร้างสรรค์ล้วนๆจ๋าดูนี่ ตอนที่เขาจุดไฟ
อืม อืม สวยนะ ทำเป็นเล่นไป แต่เราอ่ะเคยเห็นแต่ในรูป ไม่เคยเห็นของจริงเลย
คืนนี้แหละจ๋าจะได้เห็นของจริงแน่
โห คนเยอะมาก ทำไมคนเยอะขนาดเนี้ย
ก็เพราะงานไหลเรือไฟเขาไม่ได้มีแค่ความสวยงามของเรือที่ประดับไฟวิบวับนะ แต่ยังมีการพัฒนาต่อยอดด้วยแสงสีเสียง แล้วก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆที่ทำให้คนรุ่นใหม่สนใจ แล้วยังได้สัมผัสกับบรรยากาศงานบุญและวัฒนธรรมดั้งเดิมที่หาดูได้ยาก เลยทำให้ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเนี่ยอยากมาดูได้ด้วยตาตัวเองทุกๆปี
กลายเป็นใครเนี่ย ทำไมรู้เยอะจัง
ก็เป็นคนนครพนมมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วไง
ขอบใจมากนะพิงค์ที่พาเที่ยวนครพนมอ่ะ สนุกมากๆเลย ได้เห็นไหลเรือไฟจริงๆสักที เดี๋ยวครั้งหน้าเรากลับมาอีกอ่ะ ต้องพาเราเที่ยวอีกนะ โอเคไหม
โอเคเลย นครพนมยินดีต้อนรับเจ้าจ๋าเสมอ แต่แอบเสียดายนะ ถ้าอยู่ต่ออีกวันหนึ่ง จะแอบพาไปดูผู้นครพนม เดี๋ยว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 เราพูดเล่น
เฮ้ย เราจริงจังในเรื่องเนี้ย
โอ้ย งั้นเดี๋ยวเราไปรอแล้วนะ เจ้าจ๋าพร้อมยัง
โอเค โอเค พร้อมแล้ว Today, I am delighted to present the Lai Rua Fai Festival as a spectacular traditional of Nakhon Phanom.